นะ นะขอดูปลาหน่อย นี่ครับชิงหลิวชิงหลิวนะน้อยครับนะขอดูปลาหน่อยโอเคเอาเรื่องดู
ตัวใหญ่ไม่ถ่ายนะเรา
ดูตัว
ตัวใหญ่ไม่ถ่าย
น้าตั้งไม่โชว์ปลาหน่อยครับน้าตั้ง
สวัสดีนะนะลูกปลาครับอยู่กับผมช่องป๊อกป๊อก
รอรอพี่เขาอย่าเพิ่งยกขึ้นมาลูกรอพี่เขา
ฟิชชิ่งครับ
ได้แต่ประหลาด
วันนี้ผมก็จะมานะครับสาธิตตั้งตก ไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับสำหรับหมายทะเลนะครับที่บอกไว้นะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ แต่ผมมันตะกั่วไว้หนักขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่กับน้ำที่มันไหลได้นะครับ น้ำมันแรงนะครับ กับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ครับกด subscribe ครับกดกระดิ่งกันด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ ก็วิธีการตั้งตกนะครับ เราก็จะตั้งให้มันโผล่อยู่ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งตกนะครับ น้ำน่าจะลึกไม่เท่าไหร่ตรงนี้ ทุ่นจม ใช้ไม่ได้
ดู ปลาซาดีน
เบาๆลูกก็ถ่ายคลิปอยู่ลูก
ค่อยๆตั้งครับ เลื่อนทุ่นขึ้นมาเรื่อยๆ ทุ่นจมมันใช้ไม่ได้นะครับ
อืม ตรงเนี้ย
มุมกล้องมันจะแคบหน่อยครับ เรือมันแคบ
เวลาปลากินหันไปหันมาหันตกน้ำเลยทีนี้
น้ำขึ้นแรงกันนะแรง
มาร้องไห้มา เมียแกล้งเหรอ
น้าคิดถึงเมียเว้ย อ้าวเมียน้ามานี่หว่าอ๋อคิดถึงเด็ก
บอกแล้ว เฮ้ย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 น้าเบียร์ว่าไงครับน้าเบียร์
เฮ้ยหลุดไปแล้ว
ลงกินเลยว่ะตรงเนี้ย
หลุดไปแล้วเหรอ
เออ
ลงกินจริงๆลงปุ๊บกินปั๊บเลย
ตัวใหญ่ไง
เฮ้ย
เขาเขา
เขาการันตีมาแล้วว่าตรงนี้หัวน้ำขึ้น
เฮ้ย balance เรือให้หน่อย กล้องเอียงแก๊กเลย
balance ยังไงวะ
เอออย่างเงี้ย
นี่กูอุตส่าห์ไม่ไปไหนเลยกูยืนเลยนะเนี่ยเบิร์ต
ได้โปรด
ตรงนี้ลงเป็นกินเลยอ่ะ
กิน
นั่น
ปรากฏขี้โม้
แต่มันไม่ติด
อันนี้ตั้งได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู
กุ้งแห้งแล้วอ่ะแถวเนี้ย
แต่น้ำปลา
นี่ครับผมจะตั้งให้ทุ่นมันโผล่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ตกได้เลยนะครับ ทุ่นโผล่ขนาดนี้ตกได้เลย อาการไม้ตายกระกั่ววิ่งก็จะจมไปเลยนะครับ
ใกล้อยู่นี่ไหมพ่อ
เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับ จะมีปลาไหม
ไม้แกล้งกูด้วย เฮ้ยเฮ้ยไม้ไม้ฝืนฝั่งฝั่งฝั่งนู้นหน่อย จะเหยียบแคม
ไม่ชอบเหรอแกมอ่ะ
แคม ไม่ระวังอ่ะ
เหยื่อก็จะเป็นกุ้งกุ้งสดหั่นชิ้นนะครับเล็กๆแค่นี้พอ
ถ้าอยู่ใกล้บ้านกูมาทุกวัน ออกกะเอามาเผื่อไม่ไปทำงานออกมาตกปลา
ตัวเบ็ดเป็นจิโนเบอร์สองนะครับ ไม่ต้องใหญ่เหมือนปลานิลเลยเหมือนตกปลานิลเลย คุยกันได้นะไม่ว่าหรอก
ก็มึงบอกให้กูเงียบอ่ะ
ไม่ใช่กูขอกูขออย่าให้เรือโค้งอย่างเดียว
ต่อทีเดียวหายเลยเนาะ แน่นอนว่าเขาเทพเลยวะ เออมันมากินได้ไงว่ากินแบบว่าไม่โดนไม่โดนเบ็ดเลยอะ
สองคันเลย
โอ้สุดยอดอะสุดยอดอะครับขึ้นสองเลยโอ้โห
โอ้ยหายเรือเล่นสองคันเลย โอ้ย
เล่นแล้วเล่นแล้ว
หมันเกิน จมเหรอถ้าจมมามันนู่นไหม
ไหนจะเป็นกระโปรงกระเบน
อืม
จงกระเบน ลอกมันขัดว่ะตรงนี้เบิร์ด
แล้วก็ล้าง
มันไม่ค่อยได้ใช้มันก็ขัดเป็นธรรมดา
อ่าตอนนี้ถ่ายได้
นี่
ตัวนี้ถ่ายได้ตัวนี้ถ่ายได้ตัวนี้ถ่ายได้
นู่นครับวันหลังมาอีกแล้ว ดูปลาหน่อยไอ้เคมึงมาบ่อยยังวะ
ไม่อ่ะ
ติดเหมือนเหมือนติดต้นเนี่ยตัด
นี่ได้พี่ปล่อยเชือกค่อย
ฮะ
ปล่อยเชือกยาวๆค่อย
เออผมนี่แม่งโง่ๆยิ่งหาย
อ๋อบังแดด
โอเค ขอขอหน่อยนึงขอ
ได้ที่แล้วบังแดด
ขอหน่อยนึงขอหน่อยนึง หน่อยนึงคืบนึง
เนี่ยหอยนางรมสดๆงั้นมาเมื่อกี้เล่นเลย อือหือ
โอ้ย
สดวันนี้ต้องลงไปกินในน้ำแล้ว
ใช่ลงเป็นกินเลยตรงเนี้ย
แต่ปลาอะไรอ่ะ
ข้างหลังเออลงลงไปกินจริง ลงปุ๊บกินปั๊บลงปุ๊บกินปั๊บเลย
นะ นะขอดูปลาหน่อย นี่ครับชิงหลิวชิงหลิวนะน้อยครับนะขอดูปลาหน่อยโอเคเอาเรื่องดู
ตัวใหญ่ไม่ถ่ายนะเรา
ดูตัว
ตัวใหญ่ไม่ถ่าย น้าตั้งไม่โชว์ปลาหน่อยครับน้าตั้ง คนดังสอจัดสรร
ปลาจวดเยอะนะเนี่ยตรงเนี้ย
ถ้าเปล่าเรือเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ใช่ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำน้ำมันขึ้นเชี่ยว
วางหลังแล้วลูก
กินแล้ว กินแล้ว
นาเบิร์ดครับนาเบิร์ดมาแล้วประจวดจริงๆด้วย
กดข่าว
ดงจวดเลย
ปรากฏข่าว
เฮ้ยปรากฏปรากฏ นี่ครับ ปรากฏ ไปครับ เชิญครับ วันนี้ผมมาตก
อะไรไอ้พวกนี้มึงตกปลามึงปลดปลาก็ไม่เป็นเลยเนี่ย
กูตกอย่างเดียว กูเกียจปลด
จับสายเอ็นไหมลูกจะรู้จะรู้ว่าปลากินไม่กิน
ปลาไม่กินครับ กินหอยก่อน อืม อ่าอืมวาซาบิอืม
แต่พอเรียกพี่ถอไปดิถ้าเอาปรากฏตรงไหนติดดี ปล่อยวนอยู่ท้ายเรือ
ดูหัวเรือหน่อย
อยู่ไหมสู้ไหม
ใช่ โคตรใหญ่
เนี่ยมีสายอยู่จริงๆ
อันนี้อะไรปลาจวดอ๋ออันนู้นปลากดเฮ้ยปลากดโอ้ยหลุดโอ้
เอ้าไอ้เหี้ย โอ้
ย
ย
จบแล้วจบชีวิต
อับอายขายขี้หนาครับ
ดูปลาหน่อย เออ
เดี๋ยวคนที่พามาด้วยจะหงายนะ จะหลับแล้ว เราต้องทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ระเบิดครับถ้าตกปลาเท่ไหมครับ
ถ้าเท่ถ้าปลาไม่ขึ้นฝั่งก็เท่านั้นนะครับ
โอ้โถ ดูหน้าด้วยครับนะเบิร์ดดูหน้าด้วยครับ
เดี๋ยวถ้าปลาหลุดกูจะขำให้สัตว์
ดูครับนะเบิร์ดมีปลาครับผมมีปลาแล้วครับ
โอ้โห ลูกจวด
มันไม่ใช่ปลากินนี่น้ำมันพา
ลูกผัดจวด
สวัสดีครับนะ เลยอ่ะ
นะครับปรากฏ
โอ้โหทำไมหนู
ไป
เฮ้ย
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 เขาติดอะไร
เขาตีไปนู่นก้อมลอกไปนู่น
เพราะปลาเดี๋ยวมันจะเริ่มเบา
รอบแล้วยังไม่ไปไม่มีอะไรไป
ก็อย่าอย่าให้หลุดไม้ไปหลุดไม้ไปเนี่ยต้อง
หลุดไปตรงนี้ได้แต่หลุดตรงนี้ไม่ได้หลุดตรงนี้ได้ไหม ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่เป็นไร เนี่ยถ้าว่าเอาถ้าว่า
ขอดูปลาหน่อย โอ้ยมองไม่เห็น
แต่จะตั้งมันได้ผล
เงียบเงียบกิ๊บ
เออ
น้ำตอหายแล้ว
ที่เมื่อกี้เราจังอะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับ กด subscribe ครับ กดกระดิ่งด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ เดี๋ยวไปรอดูว่า รอบหน้าทำคลิปอะไรต่อกันนะครับตอนนี้ขอบคุณครับ